จากกรณีที่ทางเทศบาลบางละมุงค่ะเขาทำการตรวจสอบในที่สาธารณะในเขตเทศบาลหลังชาวบ้านเขามีการร้องเรียนว่ามีการก่อสร้างอาคารชุดแห่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็มีการบุกรุกเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่สาธารณะห้วยชะเลือดพื้นที่ดังกล่าวค่ะปรากฏเป็นข้อเท็จจริงจากบันทึกของกองช่างเทศบาลบางละมุงลงวันที่ 11 ตุลาคม 2559 ว่าอาคารคอนโดชุดได้มีการบุกรุกเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่สาธารณะบริเวณคลองชะเลือดซึ่งเป็นการแจ้งข้อมูลเป็นการร้องเรียนกับทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางละมุงซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้มีการเปิดเผยนะคะว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานและทำการประสานงานให้กับทางเทศบาลให้ซื้อภาพถ่ายทางอากาศประจวบกับเป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วงเวลานั้นค่ะเขาก็เลยไม่สามารถดำเนินการได้ซึ่งเวลามันก็ผ่านล่วงเลยมาหลายปีแล้วแต่ว่าคดีก็ไม่มีความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้ค่ะทางว่าที่ร้อยตรีจเรวัฒน์ชินวัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลบางละมุงพร้อมด้วยทีมกองช่างเทศบาลบางละมุงค่ะเขาบอกว่าลงพื้นที่ไปเลยไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่ารวมถึงตัวแทนคอนโดมิเนียมอาคารชุดลงพื้นที่ไปทำการตรวจรังวัดในที่ดินบริเวณด้านหน้าของอาคารชุดซึ่งติดกับคลองชะเลือดหลังจากที่เมื่อประมาณ 33 ปีที่ผ่านมาทางเทศบาลบางละมุงค่ะเขาทำการตรวจสอบที่ดินประมาณ 9 ไร่ที่มีการบุกรุกไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่สาธารณะและได้มีการต่อสู้กันมาอย่างยาวนานในการรังวัดที่ดินเพื่อออกเอกสารนสลบริเวณส่วนที่เป็นพื้นที่สาธารณะกว่า 9 ไร่เนี่ยแหละค่ะให้มีความชัดเจนแล้วก็มีความถูกต้องด้วยซึ่งหากที่ดินที่ได้มีการออกเอกสารสำคัญนสลให้กับทางเทศบาลเสร็จสิ้นและพบว่ามีการคัดค้านเกิดขึ้นขั้นตอนต่อไปค่ะก็จะมีการฟ้องร้องต่อศาลเพื่อทำการพิสูจน์สิทธิ์ต่อไปด้วยว่าตกลงว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินสาธารณะหรือว่าที่ดินส่วนบุคคลด้วยโดยทางว่าที่ร้อยตรีจเรวัฒน์มีการเปิดเผยนะคะว่าสำหรับการดำเนินการในการรังวัดที่ดินสาธารณะของเทศบาลค่ะเขาถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็ถือว่าเป็นปัญหาเรื้อรังมาอย่างยาวนานยืดเยื้อมากว่า 33 ปีแล้วที่ผ่านมาค่ะมีความพยายามที่จะมีการดำเนินการให้ถูกต้องมาโดยตลอดแต่ก็ติดขัดปัญหาหลายประการด้วยกันซึ่งในครั้งนี้ค่ะที่ดินกว่า 9 ไร่เป็นพื้นที่สาธารณะของชาวบ้านบางละมุงคือต้องการที่จะให้นำที่ดินสาธารณะตรงนี้กลับคืนสู่ชาวบางละมุงซึ่งหากได้ภาพถ่ายทางอากาศเป็นแผนที่อากาศรวมถึงแผนที่ของทหารมาเนี่ยก็จะนำมาประกอบในการดำเนินการในครั้งนี้ก็น่าจะมีการพิสูจน์สิทธิ์ได้ไม่ยากโดยในอนาคตค่ะถ้าเป็นพื้นที่สาธารณะกลับคืนมานั้นทางเทศบาลเขาบอกว่าเตรียมที่จะมีการผลักดันให้เป็นสวนสาธารณะของตำบลบางละมุงและมีการดำเนินการในการสร้างตลาดลูกน้ำเค็มให้แก่พี่น้องชาวประมงในพื้นที่นี่แหละค่ะนำพวกกุ้งหอยปูปลานำมาจำหน่ายโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางด้วยถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ระยะยาวแล้วก็ยังเป็นเป้าหมายหลักของผู้บริหารนะคะที่ต้องการจะทำให้สำเร็จพร้อมกับการดำเนินการในการต่อสู้ให้ถึงที่สุดด้วยและให้พื้นที่ดังกล่าวค่ะกลับคืนสู่ประชาชนในพื้นที่บางละมุงให้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ